อุ๊ย แกเอาข้าวกล่องปลาใส่ฉันทำไม
แล้วทำไมผมจะปาไม่ได้ คุณป้าเอาข้าวเน่าๆคืนไปเลยแล้วเอาเงินผมมาด้วย
โอ้ กล้าพูดเนาะว่าเป็นเงินของตัวเองแกใช้เงินแกจ่ายงั้นเหรอฮะ
นี่อะไรกันอ่ะ
คนนิสัยอย่างแกสมควรแล้วแหละที่ต้องเจอแบบนี้
ใช่แผนเด็กน้อยขนาดนี้เนี่ยไปหลอกกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่พวกฉัน
คิดอะไรดีอะแก
กินอะไรก็ได้แกแกสั่งเลยแต่ว่าฉันขออย่าให้กระเป๋าตังค์ฉันรั่วก็พอนะ <laughs> พอดีว่าเงินเดือนฉันยังไม่ออกเลยอะแก
ของฉันก็ยังไม่ออกเหมือนกัน งั้นเราสั่งแค่พอกินแล้วกันเนาะ
เบาๆมือนี้กรุบกริบอ่ะ
โอเค ไป ดูไหนดี
สามสิบห้าบาทนี่ก็โอเคนะแก
เฮ้ยน่ากินเหมือนกัน
ฮันแน่พวกแก แอบมากินไม่ชวนกันเลยนะ นี่นั่งตั้งนานแล้วยังไม่สั่งกันเหรอ
ยังไม่ได้สั่งอะไรกันเลยอ่ะ พอดีว่าพวกเรากำลังเลือกกันอยู่อ่ะ
มาเดี๋ยวฉันสั่งให้ โทษนะครับสั่งอาหารหน่อยครับ เอ่อมีแต่ของน่ากินเอาเป็นเฟรนช์ฟรายหนึ่งโรตีหนึ่งขนมจีบหนึ่งผัดซีอิ๊วหนึ่งแล้วก็กะเพราหมูสับอีกหนึ่งครับ
นี่ สั่งมาเยอะขนาดนี้จะกินหมดเหรอ
โอ้ยแกมีฉันอยู่กินหมดอยู่แล้ว
แต่ว่า พวกฉันสองคนน่ะไม่มีเงินนะแกเงินเดือนก็ยังไม่ออกเลยอ่ะฉันว่าสั่งมาแต่พอกินก็ได้นะแก
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
<laughs> จ้ะ
อันนู้นก็น่ากินนะ
อืม
โอ้ย
อิ่มเลยอิ่มไหมพวกแก
อิ่มมากเลยอะแกอิ่มเนาะ
จุกแล้วเนี่ย
เออเก็บตังค์ด้วยครับ
ทั้งหมดห้าร้อยหกสิบบาทค่ะ
มือถือฉันแบตหมดอ่ะ
ฉันเนี่ยไม่มีเงินด้วยอ่ะนี่ด้าแกพอจะมีเงินในบัญชีโอนสแกนจ่ายให้ร้านไหมอะ
อืมเดี๋ยวฉันโอนจ่ายก่อนก็ได้
เอางี้เดี๋ยวครั้งหน้าฉันจะเลี้ยงคืน
สแกนจ่ายนะคะ
อ๋อได้จ้ะนี่ คิว อาร์ จ้ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ฉันสัญญาครั้งหน้าไม่พลาดแน่ๆ
<laughs> จ้า ตลกมากเลยนะฟ้าใสทำน้ำหกใส่ฉันตอนนั้นนะ
จริง
โอ้ย
แล้วแกเปียกมากไหม
โอ้ยเปียกสิหัวฉันเปียกเลยอะไรก็ไม่รู้
ฟ้าใสตั้งใจทำแกหรือเปล่าเนี่ย
อันแน่พวกแก นี่ มาไม่ชวนฉันเลยนะ
แล้วแกรู้ได้ยังไงว่าพวกฉันสองคนอยู่ร้านนี้อะ
เอา ฉันก็คิดอยู่แล้วว่าพวกแกเนี่ยต้องมาร้านนี้แน่ๆเลยเพราะร้านเนี้ยอร่อยทุกอย่างเลยเราสั่งอยู่แค่เนี้ยสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มเออโทษนะครับสั่งอาหารเพิ่มหน่อยครับ เอาสิสั่งเลยเต็มที่ ไอ้หมดแล้วนี่สั่งอะไรเพิ่มกันไหม
คงไม่ได้หรอกพอดีว่าวันนี้ฉันติดธุระเอาไว้วันหลังนะ
ใช่เดี๋ยวฉันก็ต้องไปประชุมต่ออีก
เอานี่พวกแกรีบเหรอเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรียกเก็บเงินเลยก็ได้ อ๋อแต่ฉันปวดท้องงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอ้ย ด้าดูสิมาไม้นี้อีกแล้วอ่ะ
ก็คงจะเหมือนเดิมอะ
ครับเพื่อนผมกลับไปหมดแล้วครับ
อ๋อ เพื่อนคุณทั้งสองคนกลับไปแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เขาจ่ายค่าอาหารเรียบร้อยละ
เพื่อนผมนี่ใจดีจริงๆเลยนะครับวันนี้ผมอยากจะมาเลี้ยงเพื่อนตั้งใจจะมาจ่ายให้แต่นั้นจ่ายให้ผมซะแล้ว
อ๋อ นี่ข้าวกล่องค่ะ เพื่อนคุณทั้งสองคนน่ะฝากสั่งไว้ให้คุณ
เพื่อนผมนี่จิตใจดีจริงๆเลยทั้งสวยทั้งใจดี ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ขอตัวก่อนครับ
ในกล่องข้าวเนี้ยมันมีแต่เศษอาหาร ฉันน่ะเป็นคนคิดวิธีนี้เองแหละ เพื่อจะดัดนิสัยเธอ ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้เธอก็ไม่เข็ด ไม่งั้นเธอคิดแต่จะเอาเปรียบแล้วก็กินฟรีกับคนอื่น สิ่งที่เธอทำลงไป เธออย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้นะ
ขอบใจพวกแกมากนะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยฉันจะเลี้ยงคืน
จ้ะงั้นพวกฉันสองคนขอตัวก่อนนะไว้เจอกัน
ได้งั้นแยกกันตรงนี้เลยนะ
จ้าไป
ฮัลโหล เออได้เดี๋ยวเจอกันไปเลยไปเลยไปเลยไป
พอจะจ่ายเงินบอกแบตโทรศัพท์หมด ทีอย่างเงี้ยโทรหาเพื่อนได้
เสียดายที่เป็นเพื่อนกันมานานไม่น่าทำกันแบบนี้เลย ดีนะที่ฉันไหวตัวทัน เพราะว่าแม่ฉันเนี่ยบอกฉัน
นี่ แม่เธอเหรอแล้วเจ้าของร้านก็คือ แม่ของเธอ
ใช่เจ้าของร้านอาหารแห่งเนี้ยคือแม่ของด้าเองเขาสังเกตพฤติกรรมที่เอาเปรียบพวกฉันแล้วก็มาเกาะแกะพวกฉันกินฟรี
ฉันน่ะถึงยอมให้เธอกินฟรีไง
ฉันขอโทษฉันไม่น่าเห็นแก่ตัวหรือเห็นแก่กินเลยอะ ฉันสัญญานะว่า ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก
นี่บอลฉันจะบอกอะไรให้นะ คนเราเป็นเพื่อนกันไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหน วัยเด็กวัยทำงานหรือวัยไหนๆก็เหมือนกันน่ะเป็นเพื่อนกันก็ต้องรู้จักแบ่งปันและมีน้ำใจให้กันต้องแชร์กันไม่ใช่เอาเปรียบกันเขาถึงจะเรียกว่าเป็นเพื่อนกันเข้าใจไหม
ครับ
ไหนๆเธอก็คิดได้ละเอาเป็นว่าเราอะมาทำโทษบอลด้วยการให้วันนี้บอลน่ะเป็นคนเลี้ยงคิวกับด้าดีไหมลูก
ดีเลยค่ะแม่
หวังว่าบอลคงไม่ปฏิเสธนะ
ได้เลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปวดท้องเออปวดท้องครับแม่อ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ๊ย โอ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวก่อนเหอะเดี๋ยวก่อนเหอะถ้าทำนะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำอาหารให้แต่ว่าบอลจ่ายนะ
ดีเลยค่ะแม่
แม่ไปค่ะ
ไปเรียกเลย